แบบว่าทั้งแพลน B แล้วก็เซ็นทรัลพัฒนาที่ขยายมันจนใหญ่มากๆเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ย มันจะต้องเป็น festival ที่ระดับโลกจริงๆ ที่คนตั้งใจเดินทางกันมาเพื่อมาร่วมงานนี้ ครับผม
ไม่ได้แค่สงกรานต์อย่างเดียวต้องมาที่ไทยริทึมของเราด้วย
ใช่ ครับผมใช่ครับ
นะคะดังนั้น line up ศิลปินที่บอกโอ้โหเป็นตัว top สุดยอดแห่งความมัน
จริงๆแล้วใช่ครับในยุคนี้
ค่ะ
ที่เลือกกันมานี่มันสุดจริงๆ
อืม
สุดขนาดวันนี้มาไม่ได้นะครับ
อ่า
เมื่อคืนยังนอนไม่พอกัน
มีเหตุผล
ยังอยู่กระจายกันตามต่างจังหวัดต่างๆ ผมเป็นตัวแทนผมตีรถมาจากนครปฐมเมื่อคืนเสียงแหบเสียงแห้ง้
โอ
ครับผมก็คือเป็นศิลปินที่ทัวร์หนักกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ
จองกันตั้งแต่ปีที่แล้ว ขนาดปีที่แล้วโทรไปจองศิลปินหญิงท่านหนึ่ง
เป็นไงคะ
ว่างไหมถ้า 13 หนูพอได้ช่วงเวลานี้เท่านั้น
โอ้โห
นี่
มีสล็อต
กว่าจะเรียงลำดับจับคู่กันมาได้นี่โหเหนื่อยมากซึ่งเราทำมันสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะเป็นเวทีที่รวมพวกเขาที่เดือดจริงๆสำหรับ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะสายตาผมคือพิสูจน์สำหรับทุกๆคนว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระแตจ๊ะลำไยซึ่ง
โอ้โห
สามเจ้าแม่แห่งวงการโยกแน่นอน
สนุกแน่นอน
มีแจ๊สนะครับมีไททศมิตร
ค่ะ
มีดีเจอราร์ดมีสิงโตนำโชค โอ้โหมัน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญยังมีน้องๆ น้องๆ ขวัญใจ Gen Y Gen Z ของเรามาในเยอะแยะมากมายฉะนั้น
ค่ะ
ผมว่าตอบโจทย์ทุกประการที่จะรวมทุก gen เอาไว้ในงานนี้งานเดียว
ค่ะ